กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.นำมวลชนปิดล้อมตึกชินวัตร 2 นะคะแจ้งปิดการใช้งานเครือข่ายโทรศัพท์ AIS ส่งผลให้การจราจรบนถนนพหลโยธินขาออกมุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตใช้การไม่ได้ค่ะนายชัยชนะเดชเดโชแกนนำเครือข่ายกปปส.เวทีสวนลุมพินีนำมวลชนเคลื่อนขบวนมาถึงตึกชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือตึกชินวัตร 2 ถนนพหลโยธินโดยนำรถเครื่องเสียงมาตั้งเวทีปราศัยชั่วคราวที่ด้านหน้าตึกจากนั้นผู้ชุมนุมต่อแถวเข้าไปในอาคารซึ่งบริษัท AIS ได้จัดตั้งบูธบริการยกเลิกซิมโทรศัพท์ไว้คอยบริการอยู่แล้วพร้อมทั้งคืนยอดเงินที่เหลือในโทรศัพท์ตามที่กปปส.ร้องขอเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยผู้ชุมนุมทยอยแจ้งระงับใช้ซิมโทรศัพท์เครือข่าย AIS กันอย่างต่อเนื่องขณะที่การจราจรบนถนนพหลโยธินขาออกมุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตรถยนต์ใช้การไม่ได้เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมปิดถนนทำให้รถที่มาต้องเลี่ยงไปใช้ถนนฝั่งขาเข้าวิ่งสวนเลนเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้